สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ และอีกหนึ่งช่องนะคะ นั่นก็คือช่องจ๊ะจ๋า Channel นะคะ ก็เป็นช่องใหม่ของจ๋านะคะ ขอฝากนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ ด้วยนะคะสำหรับช่องใหม่เนาะก็เป็นช่องแนวทางเดียวกันเลยนะคะ นั่นก็คือทำเกี่ยวกับ ตัวเลขนะคะวันนี้นะคะจ๋าก็มีชุดตัวเลขเนาะเอามาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ สำหรับนะคะงวดวันที่1เมษายนนะคะ63นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเลขนะคะ3ตัวตรงๆนะคะ เด่นบนล่างนะคะ จะมีชุดไหนบ้างนะคะ เด่นนะคะ มาเริ่มที่ตัวเด่นนะคะ เด่น9นะคะรอง0เนาะ ชุดนี้นะคะ เป็นชุดเด่น9รอง0นะคะ มาดูชุด3ตัวนะคะ3ตัวตรงนะคะ3ตัวตรงก็จะมีนะคะ296นะคะ698 992นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นชุด3ตัวตรงนะคะ มาดูชุด2ตัวนะคะ ชุด2ตัวบนล่างนะคะ สำหรับนะคะชุด2ตัวบนล่างเนาะก็จะมีนะคะ96นะคะ97 98นะคะ อันนี้จะเป็นชุด2ตัวนะคะ ซึ่งนะคะให้ระวังด้วยนะคะ ชุดระวังนะคะ92 08 09 07นะคะ และนะคะระวัง 03ด้วยนะคะอันนี้ชุดระวังนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ทุกท่านเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูชุดต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นชุดเด่นชุดรองนะคะ ชุดต่อมานะคะจะเป็นชุดของ อินตานะคะหวยอินตาอาจารย์อินตาเพชรใจแสงนะคะ สำหรับนะคะหวยของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงเนาะงวดวันที่1เมษายน 63นะคะ ให้มานะคะบน1นะคะชุดบนเนาะเด่นนะคะ ชุดเด่นเลยนะคะ814นะคะอันนี้จะเป็นชุดเด่นนะคะ ชุดกันนะคะ ชุดกัน815นะคะ และ915นะคะ อันนี้นะคะบอกเลยนะคะ 99% นะคะชุดนี้นะคะอันนี้ 50% นะคะ อันนี้วัดเปอร์เซ็นต์มาให้เรียบร้อยเลยนะคะมาดูนะคะคู่โต๊ดนะคะ2ตัวบนนะคะ มาดูนะคะชุดคู่โต๊ด2ตัวบนนะคะก็จะมี81นะคะ84 14 15และ85นะคะอันนี้จะเป็นชุดคู่โต๊ด2ตัวบนนะคะ ซึ่งชุดนี้นะคะก็ เป็นตัวเลขที่ สวยด้วยนะคะมี8นะคะ81 84 14 15นะคะและ85นะคะอันนี้จะเป็นชุดคู่โต๊ด2ตัวบนนะคะ มาดูล่างนะคะ สำหรับชุดล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะคะชุดล่างนะคะให้มาเด่น2นะคะเด่น2ตัวเดียวเลยนะคะชุด2ตัวเนาะก็จะเป็น28นะคะ25 58นะคะอันนี้จะเป็นชุด2ตัวนะคะ อันนี้จะเป็นชุด2ตัวล่างเนาะ เด่นนะคะเด่นเด่นเลยเด่น2นะคะ28 25 58นะคะอันนี้จะเป็นชุดของ อาจารย์อินตานะคะ อันนี้จะเป็นหวยของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงนะคะ สำหรับงวดวันที่1นะคะเมษายนนะคะ2500นะคะ63เดี๋ยวเรามาดูชุดต่อมานะคะ สำหรับนะคะชุดนี้เนาะจะเป็นชุด สุดใหม่ใจเกินร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สูตรใหม่ใจเกินร้อยนะคะ งวดวันที่1เดือน4ปี63นะคะ ให้มานะคะ98นะคะ ชุดนี้นะคะ เกินร้อยเลยนะคะ มาดูชุด3ตัวนะคะ098นะคะนี่ชุด3ตัวเนาะชุด2ตัวนะคะ98ไม่ต้องกลับนะคะสำหรับชุดนี้เนาะ เป็นสูตรใหม่นะคะใจเกินร้อยเลยนะคะสำหรับชุดนี้เพื่อนๆก็ ลองนะคะติดไว้ลุ้นโชคกันดูเนาะ มาดูชุดต่อมานะคะ มาดูกันนะคะสำหรับชุดนะคะชุด2ตัวนะคะ จัดให้ก่อนนะคะ มาดูกันนะคะ จัดให้ชุด2ตัวบนตรงๆ5ชุดนะคะ เหมือนงวดที่ผ่านมานะคะ ลองดูจะมาอีกไหมนะคะ งวดนี้งวดที่1นะคะเมษายนนะคะ ชุดนี้นะคะชุด2ตัวบนตรงๆนะคะ มีชุดไหนบ้างนะคะก็จะมีนะคะ81นะคะ83 84 85และ87นะคะอันนี้นะคะ รอผลนะคะ แต่นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะสำหรับงวดวันที่16นะคะมีนาคม63นะคะ ให้มานะคะ 43 45 46 47และ49นะคะ ซึ่งนะคะ อันนี้ชุดเก่านะคะ เข้านะคะชุดนี้นะคะชุด2ตัวบนตรงๆนะคะผลนะคะออก4 4 6เนาะเข้าไปเป็นชุด2ตัวนี้นะคะก็ได้โชคกันไปนะคะสำหรับชุด5ชุดนะคะ2ตัวบนตรงๆ5ชุดนะคะสำหรับงวดนี้เนาะให้มาก็จะมีนะคะ81 83 84 85และ87นะคะ เพื่อนๆก็ลองติดไว้ลุ้นโชคกันดูนะคะสำหรับวันนี้เนาะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลในทุกๆคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้จับลอตเตอรี่ใบไหนก็ขอให้ได้รางวัลกันทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ